มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สามครั้งแล้วก็ยกขาขึ้นค่ะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวหนูจะนำกล่าวคาถามหาจักรพรรดินะคะนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
พระโภคะ
ไตรรัตนญา
ไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์
มณีนพรัตน์
ศรีสหัสสะ
สีสหัสสะ
สุธรรมา
สุธรรมา
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อัคคีทานัง
อคีทานัง
วรังคันทัง
วารังคันทัง
สีวลีจะมหาเถรัง
สิวรียหาเทรัง
อาหังวันทา
อาวันทามิ
มิ ทูระโต
ทูระโต
อาหังวันทามิ
อาหังวันทามิ
ทาตุโย
ทาตุโย
อาหังวันทามิ
อาหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
พุทธะ
พุทธะ
ธรรมะ
ธรรมะ
สังฆะ
สังฆะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สาธุ
สาธุสาธุ
สา สา
สาธุ สาธุด้วยกัน FC
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ถวายได้ที่โต๊ะเลยนะคะ
สาธุด้วยกัน FC สาธุด้วยกันนะครับ อาจารย์จิตนะครับ ขอพรโชคลาภกับองค์สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ สวยงามมากนะครับ สาธุขอพรครับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะครับ เปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุแล้วก็เรามาวางไว้นะครับมีโอกาสได้มาที่วัดลมพุก
หินที่วางในพานนะคะ ชื่อว่าหินพญาสมิงเหล็กนะคะ มาจากภูเขาอุ้มพึมจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เป็นหิน
พุทธคุณก็จะมีรอบด้านเลยนะคะ ผู้ใดที่อยากขอ
ครับ
อธิษฐานขอสิ่งที่ อยากได้ขอให้สมดังใจปรารถนาหินขึ้น ขอให้หินมีขนาดที่เบาสามารถยกได้นะคะ
สาธุอธิษฐานสาธุ
ยกมือข้างเดียวใช่เหรอข้างเดียวที่ไม่ถนัดมือซ้ายสามารถไม่ถนัดเออ
อ่ะลุงไก่อธิษฐานจิตว่าถ้าข้าพเจ้าทำงานคล่องก็ให้ยกหินนี้ขึ้นอ่ะอะไรไม่เห็นนะ
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ดอ่ะหกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
สาธุข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ายก
ได้ครั้งเดียวก็พอแล้วอยาวสามครั้งหวะ
ชมสวัสดีทุกท่านนะวันนี้เดินทางมาที่คำชะโนดอีสานใต้นะครับ มาดูว่าสวยงามขนาดไหนคำชะโนดอีสานใต้นะครับครับ FC ทุกคนทุกท่านเดินทางมาที่เขาเรียกว่าคำชะโนดอีสานใต้นะวัดลมพุก
ลุมพุกอุดมพระ
อันเดียวมาคุยกับน้องนิดนึงสวัสดีครับน้องสวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้คือวัดลมพุก
วัดลุมพุกอุดมพระนาราม
อุดมพนาราม
ครับ
ที่เขาเรียกว่าคำชะโนดอีสานใต้คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับคำชะโนดอีสานใต้ครับ ซึ่งหลวงพ่อได้เปิด ให้ท่องเที่ยวมาได้ประมาณหนึ่งปีนิดๆครับ เพราะว่าเปิดช่วงเมษาปีก่อนครับ ช่วงสงกรานต์ปีก่อนครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ครับที่นี่มีอะไรบ้างที่จุดสนใจที่เขามาเที่ยวแล้วมีอะไรบ้างครับ
ก็จุดสนใจครับ จุดแรกจะมีองค์พระประธานครับองค์พระปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดิครับ จุดแรกก็จะมีถาดขันห้าผ้าไหมให้บูชาไปกราบพระประธานครับ แล้วก็ มีจุดทำบุญต่างๆ บนศาลานะครับ บนศาลาการเปรียญครับ พอทำบุญเสร็จแล้วก็ลงมาบูชาดอกไม้ใบสีไปไหว้ตามจุดต่างๆครับ ซึ่งทุกอย่างตามศรัทธาเลยครับ แล้วก็ดอกไม้จะใช้ไหว้พระประจำวันเกิดครับ ใบสีใช้ไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคครับ จะมีผ้าแดงไว้เขียนฝากดวงชะตาไว้กับต้นไทรครับ เขียนชื่อเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราของครอบครัวเราครับ แล้วก็จะมีหมากพลูไหว้ศาลปู่ตานะครับศาลปู่ตาตรงนี้ก็
ให้เลขแม่น
ก็ แบบให้ครับก็ท่านก็ให้เลขแม่นเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่ามีคนบนบานไว้ว่า ตอนแรกศาลท่านจะเล็ก ๆนะครับ อยู่อยู่ใต้ต้นกระบอกครับครับ ทีนี้มีคนมาบนไว้ว่าถ้าถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งครับจะสร้างศาลให้ท่านครับ ก็ประมาณสองสามเดือนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ยี่สิบสี่ล้านครับ ครับเขาก็ให้เงินมาสร้างศาลให้ครับ
จากคนที่ไหนเนาะค่ะถูก
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์เราเนี่ยเนาะนานมาแล้วเหรอ
ประมาณเจ็ดปีได้ครับเจ็ดปีแปดปีครับ
อ๋อเจ็ดปีได้ อันนี้ตั้งอยู่ที่บ้านไหนนะคะเนี่ย
อยู่บ้านลุมพุกครับลุมพุกตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
บ้านลำพุ อันนี้ที่เราได้ยินเสียงนี่คือเสียงอะไรคะเนี่ย
อันนี้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านครับ ก็คือมาเล่นแม่มดให้นักท่องเที่ยวได้ผ่าน
ได้ดูได้ได้ชม
ได้ดูครับครับได้ชม
บริเวณนี้ใหญ่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ใหญ่ไหมคะบริเวณวัด
บริเวณวัดก็ประมาณสี่สิบกว่าไร่ห้าสิบไร่อะครับครับ
โอ้
ไกลไหมคะ จากที่เราได้ยินเสียงตจากตรงนี้ไป
ประมาณเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรครับ
อันนี้เล่นอยู่หรือเปล่าคะ
เล่นอยู่ครับเล่นเล่นสดครับ
กำลังเล่นเนาะ
เล่นสดเหรอ
อ๋อเล่นสดเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ค่ะไปดู
พาไปดูหน่อยได้ไหม พาเดินโบกตรงไหนสื่อป่าเดี๋ยวพาไปดูกับน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
ครับ ได้ครับ ชื่อนรงค์ครับ
นรงค์อ่ะน้องนรงค์อ่ะพาไปเที่ยวชม พาเราเที่ยวชมนะครับอ่ะน้องนรงค์ไปเลยครับอ่ะ
ครับ
ขึ้นศาลาเลยนะครับอ่ะสาธุสาธุมากราบ จุดแรกเรามาดูกันนะครับอู้สวย
ครับ จุดแรกนะครับ เราจะบูชาถาดขันห้าผ้าไหมนะครับ <coughs> บูชาได้ตามศรัทธาเลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาทก็ได้ครับ
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรนะ
เราไม่มีก็ได้
ถาดขันห้าผ้าไหม
ถาด ขันห้าผ้าไหม
ขันห้าผ้าไหม
ก็
อ๋อ
ขันห้าก็ปกติก็ใช้บูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปอยู่แล้วครับ
อ๋อ
พระ
อืม
ก็จะมีผ้าไหมด้วยเนาะ
ประธานครับ ครับผ้าไหม
สวยมากเลย
ครับผ้าไหมแท้เลยครับ
ผ้าไหมแท้ๆจากศรีสะเกษเลยเนาะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวไปแล้วก็ไปไหว้พระประธาน
ครับบูชาเสร็จแล้วก็ไหว้พระประธาน
เอาไปด้วยบ่
บอ
เอาไปด้วยไหม
ค่ะหยิบไปคนละชุดเลยค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะถือโอกาสทำบุญเลยก็ได้ครับ
เออถือโอกาสทำบุญเลยก็ได้เนาะ
ครับได้ครับหยิบ
แล้วก็โยนตู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำบุญนะครับ
เขาเรียกอะไรนะคะ
คันห้าผ้าไหมนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมขันห้าผ้า
คันห้าผ้าไหมนะครับ FC มาครั้งแรกนะครับ ที่วัดลมพุก เดี๋ยวเราจะ มีมีกระทากล่าวไหมครับ ขอแนะนำหน่อยครับ องค์เจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ พระพุทธรูปนะครับ.